สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม นี่เป็น พฤติกรรมที่บ่สมควร จะเกิดครับ กินดิน แต่มันจะกินกันทุกตัวครับ เราก็เลยต้องถ่ายพยาธิมัน ก้มกินน้ำละ ผมว่างัวตัวนี้มันบ่สมประกอบครับ คือมันอาจจะเกิด แบบก่อนกำหนด แต่ก็บ่แน่ใจครับ เพราะว่าก่อนกำหนดแค่2 วัน สังเกตจากหยังก็คือผมสังเกตจากเขี้ยวมันครับ ผมเปิดดูเขี้ยวมัน เขี้ยวมันขึ้นบ่เต็มเด้อ เดี๋ยวถ้าผมเปิดได้แล้วผมจะถ่ายรูป แล้วก็ไว้ให้พอครับ จริงๆงัว ผม3ตัวที่เกิดมาเนาะ มันจะมีเขี้ยวออกมาพร้อมเลย8ซี่แต่เขี้ยวจะบ่ใหญ่ เหงือกมันจะอ่อนๆ ผมสังเกตหมดทุกตัว แต่ตัวเนี้ยเขี้ยวขึ้นมาแค่4ซี่แล้วก็ขึ้นบ่เต็มตัว แล้วก็มีอาการหอบ ลิ้นนี่ซากแล้วครับ ลิ้นนี่เริ่มซากแล้วแต่ก็ยัง ดูดนมคนเดียวบ่ได้เตื้อ เดี๋ยวว่าจะเอายามาฉีดให้ครับ บ่ฮู้ว่ายาที่ฉีดนี่ มันจะช่วยได้ก่อ ผมว่าจะใช้ออกซี่ครับ บ่ AD3E กับเซเลเนียมครับ ฉีดให้ แต่จริงๆถ้ามีธาตุเหล็กก็ใช้ธาตุเหล็กครับ มัน เหมือนมันหอบมันเหนื่อย น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับปอดครับ ถ้าตามที่ อ่านผ่านๆของเปิ้น ใน กลุ่ม Facebook ครับ แต่เรื่องอาการร่าเริงนี่ก็ มันก็พอมีอยู่ครับแต่มันติดหอบ หอบนี่เป็นมาตั้งแต่ วันแรกๆแล้วครับหอบ เหนื่อย วันแรกๆคิดว่ามันบ่เป็นหยัง แต่มันผิดสังเกตก็คือมันบ่กินนม มันบ่กินนมตามที่มันควรจะกินครับ นี่มันนอนในฮ่มนะ แต่มันก็หอบอยู่ เดี๋ยวผมจะเปิดเขี้ยวมันผ่อครับ นี่ หันเขี้ยวมันก่อ นี่ครับ เขี้ยวมัน เขี้ยวมันขึ้นมาแค่สี่ครับ นี่ มันบ่ควรจะเป็นจะอี้นะ งัว ตามจริงแล้ว งัวบราห์มันที่ผมเลี้ยงมาสามตัว มีวันดี ไอ้อิน แล้วก็แก้วตา เป็นเหมือนกันทุกตัว คือจะมีเขี้ยวออกมาพร้อมกันหมดเลย แปดซี่ครับ ถ้าใครสังเกตก็จะฮู้อยู่ จะบ่เหมือนควายนะ ควายจะออกมาแค่สี่ซี่ แต่ผมบ่ฮู้ว่า Beefmaster เนี่ย มันออกมากี่ซี่ แล้วเขี้ยวมันเป็นจะอี้ก่อ อันนี้ขอถามผู้รู้ครับ ที่เคยผสม Beefmaster มา เมื่อกี้ผมยุบผ่อลิ้นมันละ ลิ้นมันสากอยู่ แต่มันบ่ยอมดูดนมแม่มันคนเดียว เวลาไปกินก็เหมือนบ่มีความตั้งใจจะกินเลย พอกินบ่ได้มันก็เดินหนีเหีย ถ้าเป็นจะอี้นี่ตายครับ บอกไว้เลย ตาย 100% ครับ ถ้าบ่ได้สังเกต บ่ได้ดูแล จะงามแค่ไหนก็ตายครับ คล้ายๆกับปอดมันมีปัญหาตวย คิดผิดคิดถูกบ่ฮู้นะครับ ที่ผสม Beefmaster นี่ ตอนนั้นผมเลี้ยงไอ้อินครับ ผมมานอนเฝ้าแค่คืนเดียว ตอนหัวค่ำของคืนที่มาเฝ้านี่ ผมยังป้อนนมอยู่ แต่พอประมาณตี 3 ตี 4 อะ มันก็ลุกกินคนเดียวเลย อันนี้มันเกิดจากแม่บราห์มันครับ ลูกผสมบราห์มัน โดยธรรมชาติแล้ว Beefmaster มันก็จะมีเลือดบราห์มันอยู่ 50% นี่ถือว่าสูงครับ แต่ก็บ่เข้าใจเหมือนกัน มันอาจจะติดเลือดยุโรปครับ แต่เขี้ยวมันก็น่าจะสมบูรณ์กว่านี้ เพราะว่ามันก็ถึงกำหนดพอดีครับ เลยกำหนดเกิด เกิดก่อนแต่ 2 วันครับ เกิดก่อนกำหนด มันบ่ควรจะบ่สมบูรณ์ทางด้านร่างกายเนาะ เพราะว่างัวมันสามารถเกิดก่อนกำหนดได้ประมาณ 10 กว่าวันครับ ถ้าจำบ่ผิดนะ เกิดก่อนได้ครับ เกิดทีหลังก็ได้อยู่ วันนี้เป็นวันตี้ 4 ก่อ อาการหอบก็ยังมีอยู่ครับ วันตี้ 4 ตี้ 5 นี่ แต่มันบ่มีขี้มูกนะ หอบอย่างเดียว เวลาเฮาพัดหื้อหวีหื้อมันก็ดีมาหน้อยนึ่ง แต่ผมเข้าใจ๋เรื่องเขี้ยวมันเนี่ยนี่ เขี้ยวมันเหมือนบ่พร้อมครับ ก๋านเจริญเติบโตมันแปลกๆ บอกบ่ถูกครับ อันนี้นี่ ตั๋วแรกนี่ศึกษาไว้ก่อนครับ ว่ามันจะได้เรื่องก่อ กะว่ามันจะจบแค่ตั๋วเดียวครับ Beefmaster มันอาจจะเหมาะกับคนอื่นครับ แต่มันอาจจะบ่เหมาะกับผมก็ได้ อันนี้ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น อากาศต๋อนนี้มันอุ่นขึ้นมาหน้อยนึ่งเนาะ บ้านผมนี่จะเริ่มอุ่นขึ้นมา แล้วก็จะมีฝนตกเมื่อคืนครับ เมื่อวันนี้จะฮ้อนหน้อย แต่ผมติดใจ๋เรื่องเดียวก็คือมันบ่ยอมกิ๋นนม ผมถึงเปิดปากมันดูว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงบ่กิ๋น ผมบ่ฮู้นะว่า Beefmaster เนี่ยมันจะมีผลเรื่องก๋านเจริญเติบโต แบบมาใหญ่ทีหลังนัก แล้วก็ออกมาเป๋นแบบคล้ายๆ กับงัวบ่สมบูรณ์ก่อ อันนี้ผมบ่ฮู้เลยนะครับ อันนี้ต้องศึกษาครับ ศึกษาไปเลย ตั๋วแรกนี่ เอามาศึกษาเลย จะรอดบ่รอดบ่ฮู้ครับ อันนี้ศึกษาไปก่อน แต่ชาโลเล่นี่ เกยมีคนเป๋นอยู่ เรื่องหอบเนี่ย เป๋นกั๋นนักครับ ชาโลเล่ เพราะว่ามันเป๋นงัวยุโรป แล้วก็มาใหญ่เมืองไทย มาเกิดเมืองไทยมันฮ้อนครับ อันนี้เข้าใจ๋ได้ มันก็จะหอบเหมือนกั๋นต๋อนน้อยๆ แต่มันบ่น่าจะมีปัญหาเรื่องก๋านกิ๋นนมนะ แต่ตั๋วเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องก๋านกิ๋นนม เหมือนมันอยากกิ๋นนม มันลุกไป พอมันบ่ได้กิ๋น กิ๋นบ่ได้ มันก็เดินปิ๊กเฉยเลย บ่มีความพยายามตี้จะกิ๋นนมเลยครับ ผมงงเลย ผมเลี้ยงงัวมา ผมบ่เกยปะจี้เลย ผมเลี้ยงควาย ผมก็บ่เกยปะจี้ ตั๋วนี้เป๋นตั๋วแรกครับ ตี้ฮู้สึกว่ามันเหมือนบ่อยากอยู่ <laughs> เหมือนบ่อยากมีชีวิตอยู่ อันนี้บอกบ่ถูกเลยครับ งัวทุกตั๋วตี้เลี้ยงมา ควายทุกตั๋วตี้เลี้ยงมา มันจะกระตือรือร้นเวลามันจะกิ๋นนมเนาะ เวลามันหิวมันจะจ้วยเหลือตั๋วเก่ามัน ผมจะได้จ้วยแค่วันแรกๆ เต้าอั้น ในก๋านจ้วยงัวกิ๋นนม วันตี้ 3 ตี้ 4 ตี้ 5 หยังก็ป่อยมันกิ๋นคนเดียวแล้วครับ ตั๋วนี้นี่สุดยอดเลย ยอมฮับเลย แล้วก็เป๋นงัวตี้ตั๋วน้อยครับ น้อยตี้สุด ตังงัวและควายตี้เลี้ยงมา ตี้เกิดมา เป๋นตั๋วน้อยตี้สุด แต่มันมีเนื้อเนาะ มันเกิดมามันมีเนื้อ มันมีเนื้อเลย ยอมฮับว่ามันมีเนื้อเลยครับ มันบ่มีกระดูก มันมาแบบมีเนื้อเลย แต่เขี้ยวมันบ่ครบ <laughs> แต่เขี้ยวมันเนี่ย มันบ่ครบครับ งงเลย มันก็มีนิสัยขี้เล่นอะหยังอยู่ครับ เวลาออกไปตังนอกมันก็เล่นอยู่ แต่สักพักมันจะหอบละ นั่น กิ๋นดินเข้าไป เป๋นได เดี๋ยวว่าจะเอาออกซิมาฉีดหื้อสักหน่อยนะครับ กั๋นไว้ หื้อปอดมัน แล้วก็ถ้าบ่ฉีดซีลีเนียมก็จะฉีด AT3E หื้อครับ ฉีดวิตามินหื้อมันหน่อย ต๋อนแม่มันต๊องผมก็ฉีดนะ ฉีดหื้ออยู่ ถ้าบ่ฉีดนี่อาจจะออกมาบ่ครบ 32 นะ <laughs> หอบครับ อ้าปากเลย จริงๆ ในคอกนี่เย็นนะ มีลมพัดโกก เย็นสบายครับ ตั๋วมันก็บ่ได้ฮ้อนนะ แต่น่าจะเป๋นปอดครับ หรือว่าเป๋นจากพันธุกรรมของเลือดยุโรป ผมก็บ่ฮู้ได้ แต่ก็ฉีดยาเผื่อไว้ครับ แม่มันนี่กักไว้เลย เดี๋ยวผมไปเอายานะครับผม ยามาฉีดหื้องัวน้อยก่อน เดี๋ยวติดตามกั๋นในคลิปต่อไปครับ ว่ามันจะเป๋นจาใด <laughs> มันจะได้ย่างก่อ หรือว่าจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะว่าเรื่องก๋านกิ๋นนมนี่เป๋นเรื่องสำคัญครับ ของงัวน้อยนี่ นี่ถ้าผมบ่คอยป้อนนมตั้งแต่วันแรกๆ นี่ก็บ่ฮู้ว่าจะเป๋นจาใด ถ้าอย่างบางคนบางท่านเปิ้นบ่ได้สังเกต เรียบร้อยครับ ผมบอกไว้เลย ย่างตั้งแต่วันแรกเลยครับ แต่ระบบเรื่องก๋านย่อยน้ำนมอะหยังมันก็ปกติครับ ขับถ่ายปกติ แต่มันติดเรื่องหอบกับ เหมือนร่างก๋ายบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ อันนี้ผมอู้ได้เลยว่าเหมือนร่างก๋ายบ่ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่าผมเลี้ยงมาหลายตั๋วละ บ่เกยปะจาอี้ครับ อย่างน้อยมันต้องมีเขี้ยวกู้แรกอะ ขึ้นเต็ม เกือบเต็มละ แต่เขี้ยวงัวเนาะ มันจะมาขยายใหญ่ขึ้นทีหลังครับ เหงือกมันจะบ่แข็งแรง อันนี้เป๋นเรื่องธรรมดาของงัวน้อยครับ เหงือกมันจะโยกได้อยู่ ฟันมันจะโยกได้ แต่อันนี้นี่มันบ่ขึ้นเลยครับ หายใจ๋นี่ดังเลย เดี๋ยวจัดยาหื้อสักหน้อยนึ่งครับ มันอยากโดนเข็ม ปะกั๋นใหม่ครับผม เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้ย่างก็ว่าจะได้ไปต่อ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ